ประเทศไทยลอกเลียนแบบได้ถึงขนาดนี้เชียวหรือ วินเซนต์แวนเดอร์เบิร์กสถาปนิกชื่อดังชาวดัตช์กล่าวอย่างไม่แยแสก่อนเดินทางมายังเมืองจำลองสถาปัตยกรรมยุโรปที่เขาใหญ่เขาเชื่อสุดใจว่าสถานที่ซึ่งจำลองวัฒนธรรมบ้านเกิดของเขามาอย่างตื้นเขินนั้นไม่มีค่าพอให้เสียเวลาไปดูแม้แต่น้อยแต่ทว่าทันทีที่เขาก้าวเท้าเข้าไปในอาณาบริเวณนั้นสีหน้าของเขากลับแข็งค้างเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ความจริงสุดช็อกอะไรที่ซ่อนอยู่หลังกำแพงอิฐของหมู่บ้านแห่งนี้ เรื่องราวต่อไปนี้คือการตบหน้าครั้งประวัติศาสตร์ที่สั่นสะเทือนวงการสถาปัตยกรรมโลกและเป็นบทพิสูจน์ถึงจิตวิญญาณของคนไทยที่ชาวตะวันตกต้องจดจำไปตลอดกาล เดือนกุมภาพันธ์ณสนามบินสุวรรณภูมิคู่สามีภรรยาคู่หนึ่งกำลังก้าวออกมาจากประตูผู้โดยสารขาเข้าวินเซนต์แวนเดอร์เบิร์กสถาปนิกวัย 40 เศษจากอัมสเตอร์ดัมประเทศเนเธอร์แลนด์เขาคือผู้เชี่ยวชาญด้านการอนุรักษ์สถาปัตยกรรมผู้ผ่านงานบูรณะอาคารประวัติศาสตร์ในบ้านเกิดมานับไม่ถ้วนข้างกายเขาคือเอเลนาภรรยาผู้หลงใหลในวัฒนธรรมไทยอย่างสุดหัวใจวินเซนต์ทริปนี้ต้องวิเศษมากแน่ๆเลยเอเลนาเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงตื่นเต้นแต่วินเซนต์กลับมีสีหน้าเรียบเฉยแววตาของเขาซ่อนความเหนื่อยหน่ายเอาไว้ก็คงงั้นเขาตอบ บั้นสั้นราวกับว่าจิตใจของเขาล่องลอยไปอยู่ที่อื่น ทั้งสองได้ท่องเที่ยวไปทั่วกรุงเทพล่องเรือในแม่น้ำเจ้าพระยาและเยี่ยมชมวัดอรุณราชวรามเอเลนาตื่นตาตื่นใจกับความงดงามของสถาปัตยกรรมไทยทุกย่างก้าวน่าทึ่งจริงๆสถาปัตยกรรมเมื่อหลายร้อยปีก่อนยังคงงดงามและแข็งแรงได้ขนาดนี้เธอกล่าวชื่นชมไม่ขาดปากวินเซนต์ยอมรับในฝีมือเชิงช่างของไทยแต่ลึกๆในใจความหยิ่งทะนงในฐานะสถาปนิกจากยุโรปยังคงค้ำคอเขาอยู่เขาเชื่อมั่นเสมอว่าของจริงกับของเลียนแบบนั้นแตกต่างกันราวฟ้ากับเหว ในวันที่ 5 ของการเดินทางทั้งสองนั่งรถไฟความเร็วสูงมุ่งหน้าสู่โคราชเอเลนามองออกไปนอกหน้าต่างชื่นชมทิวทัศน์ของทุ่งนาเขียวขจีก่อนจะกางหนังสือนำเที่ยวออกวินเซนต์พรุ่งนี้เราไปเมืองจำลองยุโรปที่เขาใหญ่กันนะทันทีที่ได้ยินคำนั้นสีหน้าของวินเซนต์ก็เปลี่ยนเป็นบึ้งตึงที่เขาใหญ่นะเหรอ มันก็แค่สวนสนุกธีมยุโรปไม่ใช่หรือไง ใช่จะเขาบอกว่าจำลองถนนหนทางในยุโรปมาเลยนะอุตส่าห์มาถึงนี่แล้วฉันอยากไปเห็นสักครั้งเอเลนาพูดด้วยแววตาเปี่ยมความหวังวินเซนต์ถอนหายใจยาวเอเลนาคุณไม่เข้าใจหรอกน้ำเสียงของเขาเจอความหงุดหงิดคนไทยจะไปสร้างสถาปัตยกรรมดัตช์ที่แท้จริงขึ้นมาใหม่ได้ยังไงกัน มันก็เป็นแค่ของเลียนแบบราคาถูกไว้หลอกนักท่องเที่ยวเท่านั้นแหละเขาสบประมาทแต่ในนี้เขียนว่าได้รับการยอมรับจากรัฐบาลเนเธอร์แลนด์เลยนะเอเลนาชี้ไปที่หนังสือนำเที่ยววินเซนต์แค่นเสียงหัวเราะในลำคอยอมรับงั้นเหรอ ก็คงเป็นแค่ข้อตกลงทางธุรกิจนั่นแหละมันไม่ได้หมายความว่าพวกเขาเข้าใจคุณค่าที่แท้จริงของมันสักหน่อยคุณยังไม่ทันเห็นก็ตัดสินไปแล้วเอเลนาเริ่มมีน้ำโหแต่วินเซนต์ยังคงยืนกรานผมทำงานกับอาคารประวัติศาสตร์ของดัตช์มา30 ปีนะเอเลนาผมเข้าใจความหมายของอิฐทุกก้อนกรอบหน้าต่างทุกบานเขามองออกไปนอกหน้าต่างต่อให้คนไทยพยายามแค่ไหนพวกเขาก็ไม่มีวันเข้าใจความลึกซึ้งนั่นได้มันต้องเป็นแค่สถานที่ตื้นเขินมีแต่เปลือกนอกเท่านั้นแหละเอเลนาเงียบไปเธอรู้ดีว่าสามีของเธอเป็นคนหัวร้อนแค่ไหนเมื่อรถไฟมาถึงณสถานีปากช่องทั้งสองจึงเข้าพักที่โรงแรมเอเลนาก็ยังไม่ยอมแพ้พรุ่งนี้เราแวะไปดูสักหน่อยก็ยังดีถ้าคุณไม่ชอบเราก็ออกมาเลยวินเซนต์ยอมตกลงอย่างเสียไม่ได้ ก็ได้ไปก็ไปแต่ถ้ามันเป็นอย่างที่ผมคิดไว้จริงๆทีหลังอย่าชวนผมไปที่แบบนี้อีกนะเช้าวันรุ่งขึ้นทั้งสองนั่งรถต่อไปยังจุดหมายที่เขาใหญ่เมื่อมาถึงทางเข้าวินเซนต์มีปฏิกิริยากับอาคารอิฐแดงของสถานีเล็กน้อยโอ้อาคารอิฐแดงเขาเดินเข้าไปใกล้ๆแล้วพิจารณากำแพงบรรยากาศก็พอใช้ได้แต่เขากลับมาทำหน้าเฉยชาอีกครั้งสุดท้ายมันก็แค่เปลือกนอกข้างในก็คงเป็นสถานีธรรมดาธรรมดาของไทยเมื่อเห็นราคาตั๋วที่ช่องจำหน่ายวินเซนต์ก็ขมวดคิ้ว 1,800 บาท สำหรับสวนสนุกนี่มันแพงเกินไปแล้วนั่นก็หมายความว่าเขาต้องมั่นใจในสิ่งที่อยู่ข้างในมากแน่ๆเอเลนาพูดอย่างมองโลกในแง่ดีแต่วินเซนต์ส่ายหน้าไม่ใช่หรอกก็แค่โกงราคาเท่านั้นและหวังจะขูดรีดเงินจากนักท่องเที่ยวเขาพึมพำขณะจ่ายเงินสถานที่ระดับนี้ขายราคาเท่านี้เนี่ยนะระหว่างเดินไปที่ประตูทางเข้าวินเซนต์หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาเปิดกลุ่มแชทกับเพื่อนสถาปนิกชาวดัตช์แล้วพิมพ์ข้อความลงไปตอนนี้กำลังจะเข้าไปดูสวนสนุกดัตช์ของปลอมในประเทศไทยแล้วเดี๋ยวจะมารายงานให้ฟังว่ามันห่วยแตกแค่ไหน ไม่นานก็มีข้อความตอบกลับมาฮ่าฮ่ารอดูเลยนะ อย่าลืมถ่ายรูปมาให้ดูด้วยละท่าทางจะน่าขันพิลึกวินเซนต์ยิ้มเยาะเดี๋ยวจะถ่ายมาให้ดูเยอะๆเลยเอเลน่าพูดอย่างเป็นห่วงวินเซนต์ผ่อนคลายหน่อยสิอุตส่าห์มาถึงนี่แล้วแต่วินเซนต์ตอบกลับอย่างเย็นชาอย่าไปคาดหวังอะไรเลยยิ่งคาดหวังสูงก็จะยิ่งผิดหวังสู้ไม่คาดหวังตั้งแต่แรกยังจะดีกว่าแววตาของเขาเต็มไปด้วยความดูแคลนอย่างชัดเจน ก่อนจะเดินผ่านประตูเข้าไปวินเซนต์หยุดยืนนิ่งเขาเตรียมใช้สายตาอันเฉียบคมของสถาปนิกมืออาชีพพิสูจน์ทุกสิ่งที่จะได้เห็นต่อไปมาเลยไหนขอดูหน่อยสิว่าพวกคุณจะเอาของปลอมราคาถูกแบบไหนมาให้ผมดูในคำพูดของเขาไม่มีความคาดหวังใดๆทั้งสิ้นมีเพียงความเชื่อมั่นว่าจะต้องผิดหวังอย่างแน่นอนเมื่อก้าวผ่านประตูเข้าไปสิ่งแรกที่ปรากฏแก่สายตาคือประตูทางเข้าขนาดมหึมาซึ่งเป็นอาคารอิฐแดงเช่นกัน เอเลน่าตาเป็นประกายว้าวสวยจังแต่วินเซนต์ยังคงทำหน้าเฉยเมยเขาเดินเข้าไปในประตูใช้นิ้วลูบไปตามผนังอิฐแดง ภายนอกก็ดูไม่เลวแม้จะพูดเช่นนั้นแต่แววตาของเขาก็ยังคงเย็นชาแต่นี่มันแค่บทนำเท่านั้นและพอได้เห็นตัวเมืองจริงๆเดี๋ยวก็ต้องเผยธาตุแท้ออกมา เมื่อผ่านประตูทางเข้าไปก็เป็นทางเดินกว้างขวางสองข้างทางมีสวนดอกไม้ที่ปลูกทิวลิปไว้เต็มไปหมดทิวลิปนี่คงอยากจะสร้างบรรยากาศให้เหมือนเนเธอร์แลนด์ละสิเอเลน่ากล่าวพร้อมรอยยิ้มแต่วินเซนต์กลับไร้ซึ่งอารมณ์ก็แค่สัญลักษณ์ผิวเผินคิดว่าปลูกทิวลิปแล้วจะเป็นเนเธอร์แลนด์หรือไงคำพูดของเขาเต็มไปด้วยการวิพากษ์วิจารณ์การจัดวางสีสันก็มั่วซั่วสวนดอกไม้ของจะ ริงในเนเธอร์แลนด์มีการคำนวณที่ละเอียดอ่อนกว่านี้มากเอเลน่าหมดแรงที่จะโต้เถียงแล้ว เมื่อเดินไปตามทางก็พบกับอาคารหลังแรกผนังสีขาวหลังคาสีแดงกรอบหน้าต่างไม้เป็นรูปแบบสถาปัตยกรรมสไตล์ดัตช์อย่างไม่ต้องสงสัยวินเซนต์หยุดเดินแล้วมองสำรวจอาคารทั้งหลังเขานิ่งเงียบไปหลายวินาทีก่อนจะเอ่ยปาก ก็ดีกว่าที่คิดไว้นะใช่ไหมล่ะเอเลน่าถามอย่างมีความหวังแต่วินเซนต์ส่ายหน้าไม่มันยังมีความรู้สึกแปลกๆอยู่เขาเดินเข้าไปใกล้อาคารแล้วเริ่มสังเกตรายละเอียดดูที่กรอบหน้าต่างนี่สิสัดส่วนมันแปลกๆเอเลน่ามองไม่ออกเลยว่ามันผิดปกติตรงไหนหืม ตรงไหนกันสัดส่วนความกว้างกับความสูงเหรอสถาปัตยกรรมดัตช์ในศตวรรษที่ 17 กับ 18 มีความแตกต่างกันเล็กน้อยคลาดเคลื่อนไปแค่เซน2เซนเท่านั้นแต่ในสายตาของสถาปนิกมันเห็นได้ชัดมากวินเซนต์พูดต่อแล้วสีของกำแพงนี่ก็ไม่ใช่สีขาวของอาคารดัตช์จริงๆจะมีความลึกมากกว่านี้ เอเลนาถอนหายใจคุณนี่นะคนธรรมดาที่ไหนเขาจะไปใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆแบบนั้นกันนั่นแหละคือปัญหาวินเซนต์สวนทันควันการไม่เข้าใจแก่นแท้แล้วเอาแต่ลอกเลียนแบบรูปลักษณ์ภายนอกนี่แหละคือขีดจำกัดของวัฒนธรรมการลอกเลียนแบบของไทยเขาหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายรูปอาคารหลังนั้นไว้ตั้งใจว่าจะส่งไปให้เพื่อนๆดูทีหลัง ทั้งสองเริ่มเดินไปตามถนนริมคลองมีเรือลำเล็กๆลอยอยู่ในน้ำพานักท่องเที่ยวชมวิวพื้นถนนปูด้วยหินอาคารอิฐแดงธงชาติเนเธอร์แลนด์โบกสะบัดในสายลมบรรยากาศดูเหมือนเนเธอร์แลนด์จริงๆแต่วินเซนต์ก็ยังคงทำหน้าขรึมถนนหินนี่ก็ไม่ใช่ถนนหินของจริงในเนเธอร์แลนด์จะมีความไม่สม่ำเสมอมากกว่านี้มีความหนักแน่นของกาลเวลาที่สั่งสมมานานหลายปีเขามองลงไปที่เท้าของตัวเองนี่มันใหม่เกินไปไม่รู้สึกถึงน้ำหนักของประวัติศาสตร์เลยเอเลนาเถียงแต่นี่มันเป็นของที่สร้างขึ้นใหม่นี่นามันก็ต้องใหม่เป็นธรรมดาสิใช่ไงมอ อันถึงได้เป็นของจริงไม่ได้คำพูดของวินเซนต์เย็นเยียบของจริงมีรสชาติที่เกิดจากกาลเวลาซึ่งเป็นสิ่งที่ลอกเลียนแบบไม่ได้ที่อีกฟากของคลองมีกังหันลมขนาดใหญ่ตั้งตระหง่านอยู่กังหันลมเอเลนาชี้วินเซนต์เองก็จ้องมองกังหันลมเช่นกันกังหันลม ก็เป็นสัญลักษณ์ของเนเธอร์แลนด์นี่นะมันก็ต้องมีอยู่แล้วเขาเดินตรงไปยังกังหันลม ยิ่งเข้าใกล้มากเท่าไหร่ขนาดของกังหันลมก็ยิ่งชัดเจนขึ้นความสูงน่าจะเกิน20 เมตรนี่วินเซนต์พึมพำกับตัวเองขนาดใกล้เคียงกับของจริงเลยนี่นาแต่แล้วเขาก็เริ่มจับผิดอีกครั้งแต่มุมของใบพัดนี่สิช่วยเกินไปกังหันลมของจริงจะติดตั้งในมุมที่แม่นยำกว่านี้เขาเดินวนรอบกังหันลมหนึ่งรอบตรวจสอบอย่างละเอียดแล้วสีของไม้นี่ก็ไม่ใช่ไม่สามารถสร้างสีที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงตามกาลเวลาขึ้นมาใหม่ได้เอเลนาไม่พูดอะไรอีกแล้วเธอคิดในใจว่าสามีของเธอคงไม่มีทางยอมรับได้และเธอก็เลิกพยายามแล้วเมื่อมาถึงลานก วังก็เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวมากมายทั้งครอบครัวชาวไทยคู่รักและนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติทุกคนกำลังถ่ายรูปกันอย่างมีความสุขเด็กๆวิ่งเล่นหัวเราะคิกคักพ่อแม่ก็มองดูลูกๆด้วยรอยยิ้ม เห็นไหมทุกคนดูมีความสุขกันทั้งนั้นเอเลนาพูดแต่วินเซนต์กลับแค่นเสียงหัวเราะนั่นก็เพราะพวกเขาไม่รู้ว่าของจริงเป็นยังไงสำหรับคนที่ไม่เคยไปเนเธอร์แลนด์แค่นี้ก็คงพอแล้วละมั้งคุณพูดจาแบบนี้มันเกินไปนะเอเลนาพูดอย่างมีอารมณ์แต่วินเซนต์ไม่หยุดผมก็แค่พูดความจริงในฐานะสถาปนิกผมมีหน้าที่แยกแยะของจริงกับของปลอมหน้าที่เหรอ ไม่มีใครขอให้คุณทำเรื่องแบบนั้นสักหน่อยน้ำเสียงของเอเลนาแข็งกร้าวขึ้นวินเซนต์เงียบไป ทั้งสองนั่งพักบนม้านั่งเอเลนาดื่มน้ำจากขวดพลางจ้องมองสามีนี่วินเซนต์อะไรคุณจะสนุกกับมันอย่างตรงไปตรงมาไม่ได้เลยเหรอน้ำเสียงของเอเลนาเจือความเศร้าอุตส่าห์เราสองคนมาเที่ยวด้วยกันแต่คุณกลับเอาแต่บ่นวินเซนต์หลบสายตาขอโทษแต่ผมมีความหยิ่งในฐานะสถาปนิกหยิ่งเหรอเอเลนาเลือกใช้คำพูดอย่างระมัดระวังนั่นมันไม่ใช่แค่ความดื้อรั้นหรอกเหรอคำพูดนี้ทำให้วินเซนต์สะอึกไปเล็กน้อยแต่เขาก็กลับมาตั้งการ์ดป้องกันตัวเองทันทีไม่ใช่นี่เป็นการประเมินอย่างสมเหตุสมผลในฐานะผู้เชี่ยวชาญแต่ ที่นี่ไม่มีใครอยากฟังการประเมินของคุณสักหน่อยคำพูดของเอเลนารุนแรงขึ้นคู่สามีภรรยาสูงอายุชาวไทยที่นั่งอยู่ม้านั่งข้างๆลุกขึ้นยืนก่อนจะจากไปทั้งสองก็คุยกันพลางยิ้มที่นี่สวยจริงๆเลยนะใช่มาอีกกี่ครั้งก็ไม่เบื่อเลยคราวหน้าอยากจะพาหลานมาด้วยเมื่อได้ยินบทสนทนานั้นวินเซนต์ก็พึมพำเบาๆก็แค่ความคิดเห็นของคนไทยเท่านั้นแหละเอเลนาถลึงตาใส่สามีฉันได้ยินนะโอ้โหหยาบคายจริงๆเอเลนาลุกขึ้นยืนแล้วดึงมือสามีไปกันเถอะเดินดูอีกหน่อยอุตส่าห์จ่ายค่าตั๋วมาแล้ววินเซนต์ลุกขึ้นอย่างไม่เต อมใจก็ได้แต่อย่าคาดหวังอะไรนะฉันไม่คาดหวังอะไรแล้วล่ะคำพูดของเอเลนาเจือไปด้วยความทอดอาลัย ทั้งสองเริ่มเดินอีกครั้งไปตามถนนริมคลองมุ่งหน้าไปยังโซนถัดไปสายตาของวินเซนต์ยังคงเต็มไปด้วยการวิพากษ์วิจารณ์พยายามหาข้อบกพร่องในอาคารทุกหลังไม่ได้เรื่องเลยไม่ว่าจะมองไปทางไหนก็ยังห่างไกลจากของจริงเขาเชื่อมั่นเช่นนั้นความกว้างของคลองนี่ก็ไม่ใช่คลองที่อัมสเตอร์ดัมจะแคบกว่านี้เอเลนาไม่ตอบอะไรอีกแล้วเธอแค่เดินตามหลังสามีไปเงียบๆวินเซนต์ยืนพิงสะพานมองลงไปในน้ำสีของน้ำก็ไม่ใช่ของจริงจะเป็นสีเขียวที่เข้มกว่านี้เขาพูดวิจารณ์ต่อไปเรื่อยๆเหมือนพูดกับตัวเองไม่ได้พูดให้ใครฟังอีกแล้ว ว่าเพียงเพื่อยืนยันว่าความคิดของตนเองนั้นถูกต้อง แต่เขายังไม่รู้ว่าสิ่งที่รออยู่ข้างหน้าคือภาพที่จะสั่นสะเทือนชีวิตของเขาคือช่วงเวลาที่จะทำลายความเชื่อมั่นของเขาจนหมดสิ้นที่สุดปลายคลองมองเห็นทางเข้าไปยังโซนถัดไปวินเซนต์เดินมุ่งหน้าไปทางนั้นใบหน้ายังคงประดับด้วยรอยยิ้มเย้าหยันเมื่อเข้าสู่โซนถัดไปบรรยากาศก็เปลี่ยนไปเล็กน้อยอาคารเริ่มหนาแน่นขึ้นให้ความรู้สึกเหมือนเป็นเมืองจริงๆวินเซนต์ยังคงกวาดตามองไปรอบๆด้วยสายตาที่พร้อมจะจับผิดเห็นไหมละยังไงก็ยังไม่ละเอียดพอเขาชี้ไปที่อาคารหลังหนึ่งดูการก่ออิฐสิมันแตกต่างจากรูปแบบสถาปัตยกร รมดัดของจริงแต่ในวินาทีนั้นเอง ทันทีที่มือของวินเซนต์สัมผัสกับกำแพงของอาคารสีหน้าของเขาก็พลันเปลี่ยนไป นี่มันเขาส่งเสียงประหลาดใจออกมาผิวสัมผัสของอิฐก้อนนี้เป็นอะไรไปเหรอเอเลนาถามอย่างไม่เข้าใจวินเซนต์ไม่ตอบเขาเพียงแต่ลูบไล้กำแพงต่อไปแล้วใช้นิ้วลากไปตามรอยต่อระหว่างอิฐแต่ละก้อนความรู้สึกของปูนที่เชื่อมอิฐนี่ หรือว่าเขาวิ่งไปที่มุมตึกเพื่อตรวจสอบกำแพงอีกด้านไม่น่าเชื่อนิ้วของเขาสัมผัสได้ถึงความขรุขระที่ไม่สม่ำเสมอบนผิวอิฐนี่ไม่ใช่อิฐใหม่ที่ผลิตจากเครื่องจักรแต่มันคือผิวสัมผัสของอิฐโบราณที่ผ่านกาลเวลามาอย่างยาวนานวินเซนต์รีบอ่านป้ายข้อมูลที่อยู่ใกล้ๆบนป้ายเขียนไว้ว่าอิฐที่ใช้ในการก่อสร้างสถานที่แห่งนี้นำเข้าโดยตรงจากประเทศเนเธอร์แลนด์ซึ่งรวมถึงอิฐเก่าแก่จากศตวรรษที่ 17-19 ที่เคยถูกใช้งานจริงวินเซนต์เบิกตาโพลงขนมาจากเนเธอร์แลนด์จริงๆเหรอ เขาไม่อยากจะเชื่อเขาลูบกำแพงอีกครั้ง เพราะอย่างนี้นี่เองผิวสัมผัสมันถึงได้เป็นแบบนี้หัวใจของเขาเริ่มเต้นรัวนี่ไม่ใช่แค่การลอกเลียนแบบ พวกเขาใช้วัสดุของจริงเห็นไหมล่ะพวกเขาใช้วัสดุของจริงจริงๆด้วยเอเลนาพูดอย่างดีใจแต่วินเซนต์ยังคงครึ่งเชื่อครึ่งไม่เชื่อไม่หรอก อาจจะแค่อิฐก็ได้ส่วนอื่นๆคงไม่ใช่เขาพยายามกลบเกลื่อนความหวั่นไหวของตนเอง ทั้งสองเดินลึกเข้าไปอีกแล้วก็พบกับประตูระบายน้ำเล็กๆที่สร้างขึ้นบนคลองวินเซนต์รีบวิ่งไปที่ข้างประตูระบายน้ำนั้นเขาพินิจพิเคราะห์โครงสร้างของมันอย่างละเอียดทั้งกลไกการเปิดปิดวิธีการประกอบไม้และชิ้นส่วนโลหะต่างๆหลังจากตรวจสอบทุกรายละเอียดแล้ววินเซนต์ก็พึมพำออกมานี่มัน รูปแบบของดัตช์ในศตวรรษที่ 17 เสียงของเขาสั่นเครือ โครงสร้างนี้เหมือนกับคลองเก่าแก่ที่อัมสเตอร์ดัมเลย เขานั่งยองๆลงข้างประตูระบายน้ำตรวจสอบรอยต่อของไม้ เทคนิคการเข้าไม้อย่างนี้เป็นเทคนิคที่สาบสูญไปแล้วในยุคปัจจุบัน มันสุดยอดขนาดนั้นเลยเหรอ เอเลนาถาม สุดยอดมาก วินเซนต์ตอบการออกแบบประตูระบายน้ำแบบนี้แทบไม่มีการใช้งานแล้วในปัจจุบัน ถ้าไม่ไปค้นคว้าข้อมูลทางประวัติศาสตร์ จริงๆ จะไม่มีทางสร้างขึ้นมาใหม่ได้เลย เขาลุกขึ้นยืนแล้วมองไปรอบๆประตูระบายน้ำ และนี่ไม่ใช่แค่การลอกเลียนแบบรูปละกสภายนอกแต่มันเป็นโครงสร้างที่ใช้งานได้จริง วินเซนต์รู้สึกสับสนสถานที่ที่เขาเคยคิดว่าเป็นแค่สวนสนุกกลับถูกสร้างขึ้นด้วยความแม่นยำเกินกว่าที่เขาจะจินตนาการได้ มันทำให้เขาไม่อยากจะเชื่อ อาจจะเป็นเรื่องบังเอิญก็ได้ เขาพึมพำราวกับจะพูดกล่อมตัวเอง อาจจะแค่บังเอิญไปเจอข้อมูลที่ถูกต้องพอดี แต่เสียงของเขาไม่มีความมั่นใจอีกต่อไปแล้ว และภาพที่เขาได้เห็นต่อจากนั้นก็ได้ทำลายความคิดนั้นลงอย่างสิ้นเชิง เมื่อเดินมาถึงอาคารที่หันหน้าเข้าสู่ลานกว้างทันทีที่เห็นกรอบหน้าต่างนั้นวินเซนต์ก็ถึงกับตะลึง นี่มัน กรอบหน้าต่างสไตล์รอตเทอร์ดัมเขาเดินเข้าไปใกล้อาคาร เป็นรูปแบบที่ใช้ในบ้านของพ่อค้าผู้มั่งคั่งในศตวรรษที่ 18 เอเลนาก็ยังไม่เข้าใจว่ามันน่าทึ่งตรงไหน มันหายากขนาดนั้นเลยเหรอ หายากนะสิ วินเซนต์ตอบอย่างตื่นเต้น รูปแบบนี้ในเนเธอร์แลนด์ปัจจุบันก็แทบจะหาดูไม่ได้แล้วสงครามและการพัฒนาเมืองในศตวรรษที่ 19 และ 20 ทำให้ส่วนใหญ่หายไปหมดแล้ว มือของวินเซนต์สั่นเทา ผมเคยเห็นมันแค่ในหนังสือประวัติศาสตร์สถาปัตยกรรมเท่านั้น เขาสัมผัสกรอบหน้าต่าง แต่ของจริงกลับมาอยู่ที่นี่ เขาสำรวจรายละเอียดของกรอบ หน้าต่างลวดลายแกะสลักการเข้าไม้ วิธีการยึดกระจกทุกอย่างถูกต้องตามประวัติศาสตร์ทำได้ยังไงกัน สร้างขึ้นมาใหม่ได้แม่นยำขนาดนี้ได้ยังไง วินเซนต์ยืนนิ่งงันน้ำตาคลอเบ้าตลอด 30 ปีในฐานะสถาปนิกเขาเฝ้า แต่เสียดายรูปแบบสถาปัตยกรรมที่สูญหายไปไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งที่ได้ แต่มองรูปแบบอันงดงามที่เห็นได้เพียงในเอกสารแล้วถอนหายใจ นี่ที่นั่นมีพนักงานอยู่นะลองไปถามเขาดูไหม เอเลนาเสนอวินเซนต์จึงเดินเข้าไปพูดคุยกับพนักงานชาวไทยคนหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆ ขอโทษนะครับพอจะสอบถามเกี่ยวกับอาคารหลังนี้ได้ไหมครับ พนักงานตอบอย่างสุภาพได้ครับอาคารหลังนี้ตอนที่เตรียมการเปิดเราได้เชิญผู้เชี่ยวชาญด้านประวัติศาสตร์สถาปัตยกรรมจากเนเธอร์แลนด์มาออกแบบครับ ผู้เชี่ยวชาญเหรอครับ ใช่ครับเราเชิญสถาปนิกและนักประวัติศาสตร์ชาวดัตช์หลายท่านมาใช้เวลา 3 ปีในการออกแบบและควบคุมการก่อสร้างครับ วินเซนต์ถึงกับพูดไม่ออกพนักงานพูดต่อ ไม้ที่ใช้ ก็นำเข้ามาจากเนเธอร์แลนด์เราคัดเลือกสายพันธุ์ไม้ที่ตรงกับยุคนั้น และใช้วิธีการแปรรูปแบบเดียวกันครับ แม้แต่วิธีการแปรรูปก็ด้วยเหรอครับ วินเซนต์ตกใจ ใช่ครับเราจำลองการแปรรูปด้วยมือในสมัยนั้นขึ้นมาใหม่ ไม่ได้ใช้เครื่องจักรในปัจจุบัน พนักงานอธิบายต่อ ช่างฝีมือของเราลองผิดลองถูกกันหลายครั้ง เพื่อให้ได้ผลงานที่ถูกต้องตามประวัติศาสตร์ที่สุด วินเซนต์แทบไม่เชื่อหูตัวเองทำถึงขนาดนี้เลยเหรอครับ ใช่ครับเพราะปรัชญาของเราคือการถ่ายทอดวัฒนธรรมดัตช์อย่างถูกต้อง พนักงานพูดอย่างภาคภูมิใจ เราไม่อยากทำของครึ่งครึ่งกลางกลางๆออกมา วินเซนต์โค้งคำนับอย่างสุดซึ้ง ขอบคุณมากครับ หลังจากพนักงานจากไปวินเซนต์ก็ยืนนิ่งอยู่กับที่ วินเซนต์คุณโอเคไหม เอเลน่าถามอย่างเป็นห่วง ไม่เลยสักนิด เขาตอบด้วยเสียงสั่นเครือ ผม ผมไม่รู้อะไรเลยเขามองขึ้นไปยังอาคารอีกครั้งความดูถูกเหยียดหยามเมื่อครู่ได้หายไปจนหมดสิ้นเหลือไว้เพียงความทึ่งและความละอายใจต่อการกระทำของตนเองคนไทย พวกเขารักษาวัฒนธรรมดัตช์ได้ดีกว่าพวกเราเสียอีก ความจริงข้อนี้สั่นสะเทือนหัวใจของวินเซนต์อย่างรุนแรงตอนนี้ยังคิดว่ามันเป็นของราคาถูกอยู่ไหมเอเลนาถามเบาๆวินเซนต์ส่ายหน้า นี่ไม่ใช่ของปลอมเขาจำต้องยอมรับนี่คือของจริงเสียงของเขาแหบพร่าแต่หลังจากนี้ยังมีเรื่องน่าตกใจที่เปลี่ยนชีวิตของเขารออยู่วินเซนต์ก้าวเดินต่อไปไม่ใช่เพื่อวิพากษ์วิจารณ์อีกแล้วแต่เพื่อยืนยันความจริงเพื่อยอมรับความผิดพลาดของตนเอง วินเซนต์และเอเลนาเดินลึกเข้าไปอีกและเบื้องหน้าของพวกเขาก็ปรากฏอาคารขนาดมหึมาพระราชวังเฮาเทิร์นซึ่งจำลองพระราชวังของราชวงศ์ดัตช์มาวินเซนต์เงยหน้ามองความยิ่งใหญ่ตระการตาของมันนี่มันเท้าของเขาก้าวไปยังพระราชวังโดยอัตโนมัติเอเลนาก็เดินตามไปเงียบๆทันทีที่ยืนอยู่หน้าพระราชวังวินเซนต์ก็ถึงกับสูดหายใจเฮือกเป็นไปไม่ได้ เหมือนจริงขนาดนี้เลยเหรอรูปลักษณ์ภายนอกของอาคารเหมือนกับพระราชวังเฮาเทิร์นที่เนเธอร์แลนด์แทบจะทุกกระเบียดนิ้วการจัดวางหน้าต่างการตกแต่งเสารูปทรงของหลังคาทุกอย่างแม่นยำมากไม่น่าเชื่อวินเซนต์พึมพำพระราชวังของจริงนั้นไม่เปิดให้คนทั่วไปเข้าชมในฐานะสถาปนิกเขาเคยเห็นรูปลักษณ์ภายนอกผ่านทางเอกสารแต่ข้อมูลรายละเอียดภายในแทบไม่มีการเปิดเผยแล้วคนไทยไปได้ข้อมูลภายในมาได้อย่างไรกัน เมื่อเดินไปถึงทางเข้าพนักงานก็ต้อนรับอย่างสุภาพยินดีต้อนรับสู่พระราชวังเฮาเทนบอสครับวินเซนต์ถามอาคารหลังนี้จำลองมาจากพระราชวังของจริงใช่ไหมครับใช่ครับเราได้รับพระบรมราชานุญาตจากราชวงศ์เนเธอร์แลนด์ให้จำลองพระราชวังของสมเด็จพระราชินีนาถเบียทริกอย่างสมจริงครับคำอธิบายของพนักงานทำให้วินเซนต์ตกใจอย่างมากพระบรมราชานุญาตจากราชวงศ์เหรอครับใช่ครับในตอนนั้นสมเด็จพระราชินีนาถทรงมีพระบรมราชานุญาตให้สถานที่แห่งนี้ใช้ชื่อพระราชวังเฮาเทิร์นได้เป็นการส่วนพระองค์ครับวินเซนต์ถึงกับพะ ดูดะไม่ออกการที่ราชวงศ์อนุญาตให้ใช้ชื่อได้นั่นหมายถึงการยอมรับสถานที่แห่งนี้เมื่อเข้าไปในพระราชวังความประหลาดใจที่ยิ่งใหญ่กว่าก็รอเขาอยู่พื้นหินอ่อนโคมไฟระย้าคริสตัลหรูหาภาพวาดที่แขวนอยู่บนผนังทุกสิ่งทุกอย่างสร้างบรรยากาศราวกับเป็นพระราชวังของจริงวินเซนต์เดินไปทีละก้าวอย่างระมัดระวัง หินอ่อนนี่เขานั่งยองๆลงเพื่อดูลวดลายหินอ่อนคาราจากอิตาลีของจริงเหรอเอเลนาอุทานของจริงวินเซนต์ลุกขึ้นยืนแล้วเงยหน้ามองเพดานโคมไฟคริสตัลนี่ก็ด้วย เป็นรูปแบบแก้วโบฮีเมียในศตวรรษที่ 18 ในแววตาของเขาไม่มีการวิพากษ์วิจารณ์อีกต่อไปแล้วมีแต่ความชื่นชมอย่างแท้จริงเมื่อขึ้นบันไดไปชั้นสองที่นั่นเป็นพื้นที่ที่จำลองห้องบรรทมของราชวงศ์บนผนังแขวนภาพวาดทิวทัศน์ของเนเธอร์แลนด์วินเซนต์เดินเข้าไปดูภาพวาดใกล้ๆนี่มัน รูปแบบของสกุลช่างดัตช์ในศตวรรษที่ 17 เขามองภาพวาดที่พรรณนาถึงกังหันลมและคลองซึ่งเป็นองค์ประกอบภาพในยุคทองที่เป็นแบบฉบับแล้วเขาก็สังเกตเห็นว่าทิวทัศน์ในภาพนั้นดูคุ้นตาอย่างประหลาดเดี๋ยวนะ ทิวทัศน์นี้มันหัวใจของเขาเริ่มเต้นรัวนี่มัน เมืองที่ผมเคยอยู่ตอนเด็กๆ วินเซนต์เติบโตขึ้นที่ชานเมืองรอตเทอร์ดัมในทศวรรษ 1970 บ้านหลังเล็กๆ ริมคลองทุกเช้า เมื่อมองออกไปนอกหน้าต่างก็จะเห็นกังหันลมและถนนหินนั่นคือทิวทัศน์บ้านเกิดของเขา แต่ทว่าทิวทัศน์นั้นได้หายไปหมดสิ้นจากการพัฒนาเมืองในทศวรรษ 1980 อาคารเก่าแก่ถูกรื้อถอนกลายเป็นอพาร์ตเมนต์สมัยใหม่วินเซนต์เคยอยากจะเห็นทิวทัศน์นั่นอีกสักครั้งนับไม่ถ้วนแต่ก็ถอดใจไปนานแล้ว โดยคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ เป็นไปได้ยังไงกัน เขาอ่านป้ายคำอธิบายข้างภาพวาดด้วยมือที่สั่นเทา ภาพวาดนี้พรรณนาถึงทิวทัศน์ทางประวัติศาสตร์ชานเมืองรอตเทอร์ดัมที่ถูกรื้อถอนไปในทศวรรษ 1980 น้ำตาของวินเซนต์ไหลริน เมืองของผม เมืองที่ผมเติบโต อยู่ที่นี่ วินเซนต์เป็นอะไรไป เอเลนาวิ่งเข้ามาด้วยความตกใจ เอเลนา ภาพนี้ คือสถานที่ที่ผมเคยอยู่ตอนเด็กๆ เสียงของเขาสั่นเครือ เป็นวิวที่ผมเห็นทุกเช้า พระเจ้า เอเลนาก็รู้สึกตื้นตันใจเช่นกัน แต่ทำไมภาพนี้ถึงมาอยู่ที่ประเทศไทยได้ล่ะ วินเซนต์อ่านคำอธิบายอีกครั้ง ในการก่อสร้างสถานที่แห่งนี้ได้มีการเดินทางไปทั่วเนเธอร์แลนด์เพื่อรวบรวมบันทึกทิวทัศน์ที่กำลังจะสูญหายไปมีการรวบรวมข้อมูลทุกอย่างทั้งภาพถ่ายแบบแปลนและภาพวาดเพื่อเก็บรักษาไว้ณสถานที่แห่งนี้ วินเซนต์ถึงกับพูดไม่ออก คนไทย ปกป้องสิ่งที่เราทำหายไป เขาเดินไปที่ริมหน้าต่างนอกหน้าต่างคือทิวทัศน์ของเมืองจำลองคลองอาคารอิฐแดงถนนหินและกังหันลมมันเหมือนกับทิวทัศน์ในภาพวาดทุกประการ ไม่น่าเชื่อ วินเซนต์พึมพำ คนไทยไม่ใช่แค่จำลองภาพวาดแต่พวกเขายังจำลองเมืองทั้งเมืองขึ้นมาใหม่ เอเลนาเอามือวางบนไหล่ของเขาเบาๆ วินเซนต์เมื่อกี้คุณพูดว่าอะไรนะ ผมพูดว่า มันเป็นของเลียนแบบราคาถูก เขาตอบอย่างละอายใจ ตอนนี้ยังคิดอย่างนั้นอยู่ไหม วินเซนต์ส่ายหน้าช้าๆ ไม่ นี่ไม่ใช่ของเลียนแบบ เขามองออกไปนอกหน้าต่างแล้วพูดต่อ นี่คือการอนุรักษ์ การอนุรักษ์เหรอ ใช่ คนไทยอนุรักษ์วัฒนธรรมที่เราทำหายไป เพื่ออนาคต วินเซนต์มองภาพวาดอีกครั้งแล้วโค้งคำนับอย่างสุดซึ้ง ขอบคุณ เขาเองก็ไม่รู้ว่าพูดกับใครอาจจะพูดกับคนที่สร้างสถานที่แห่งนี้กับคนไทยที่รักวัฒนธรรมดัตช์และกับทุกคนที่เก็บรักษาบ้านเกิดที่เขาทำหายไปไว้ที่นี่พนักงานคนหนึ่งเดินเข้ามาแล้วอธิบายเพิ่มเติม อันที่จริงตอนที่ก่อสร้างอยู่มีการพบข้อผิดพลาดเล็กน้อยครับ ข้อผิดพลาดเหรอครับ ใช่ครับปูนที่เชื่อมระหว่างอิฐแต่ละก้อนกว้างกว่าของจริงอยู่2มิลลิเมตรครับ วินเซนต์ตกใจมาก 2มิลลิเมตร ใช่ครับเป็นความคลาดเคลื่อนที่แทบไม่มีใครสังเกตเห็นพนักงานฝ่ายเนเธอร์แลนด์ก็บอกว่าไม่จำเป็นต้องทำใหม่ พนักงานพูดต่อ แต่ทีมงานฝ่ายไทยตัดสินใจทำใหม่ทั้งหมดครับ เพื่อ2มิลลิเมตรเนี่ยนะ ใช่ครับเพื่อให้เหมือนของจริงเราจึงยอมเสียเวลาและค่าใช้จ่ายทำใหม่ทั้งหมดครับ วินเซนต์พูดอะไรไม่ออกเลยความคลาดเคลื่อน2มิลลิเมตรในวงการสถาปัตยกรรมถือว่าเป็นเรื่องที่ยอมรับได้ แต่คนไทยกลับไม่ยอมพวกเขาต้องการความสมบูรณ์แบบ ผม วินเซนต์พูดด้วยเสียงสั่นเครือ ผมไม่รู้อะไรเลย เขาทรุดเข่าลงกับพื้นเอเลนารีบประคองเขาไว้ คนไทย รักเนเธอร์แลนด์ มากกว่าพวกเราเสียอีกเมื่อพูดจบน้ำตาก็ไหลออกมาไม่หยุดความหยิ่งทะนงในฐานะสถาปนิกความมั่นใจในฐานะผู้เชี่ยวชาญได้พังทลายลงในวินาทีนี้ วินเซนต์เดินไปยังสวนกลางพระราชวังแล้วนั่งลงบนม้านั่งอย่างหมดแรงเอเลนานั่งลงข้างๆทั้งสองเงียบไปครู่หนึ่งแล้ววินเซนต์ก็ค่อยๆพูดขึ้นเนเธอร์แลนด์ เพื่อการพัฒนาทางเศรษฐกิจเราได้ทำลายทิวทัศน์เมืองเก่าแก่ไปเอเลนาตั้งใจฟังเงียบๆเราให้ความสำคัญกับประสิทธิภาพและผลประโยชน์จนรื้อถอนอาคารประวัติศาสตร์ไปเรื่อยๆวินเซนต์เงยหน้ามองท้องฟ้าและตอนนี้ ประเทศของเราก็แทบไม่เหลือทิวทัศน์ที่สวยงามในอดีตให้เห็นอีกแล้วเขาพูดต่อในฐานะสถาปนิกผมรู้สึกเสียใจกับเรื่องนี้และเสียดายที่ไม่สามารถปกป้องมันไว้ได้นับครั้งไม่ถ้วนเอเลนาจับมือเขาเบาๆแต่คนไทยไม่เหมือนกันเสียงของวินเซนต์สั่นเครือพวกเขาเก็บสิ่งที่พวกเราทิ้งไป แล้วนำมาไว้ที่นี่เขาเช็ดน้ำตาไม่น่าเชื่อว่าจะมีประเทศที่รักวัฒนธรรมของชาติอื่นได้มากขนาดนี้บางทีนี่อาจจะเป็นน้ำใจของคนไทยก็ได้นะเอเลนาพูดตอนนี้ผมเข้าใจแล้ววินเซนต์ลุกขึ้นยืนผมต้องขอโทษทุกคนในประเทศนี้ ทั้งสองเดินชมภายในบริเวณอีกครั้งคราวนี้ไม่ใช่ด้วยสายตาที่พร้อมจะวิพากษ์วิจารณ์แต่ด้วยหัวใจที่เปี่ยมด้วยความขอบคุณวินเซนต์รู้สึกได้ว่าอาคารทุกหลังอิฐทุกก้อนล้วนเต็มเปี่ยมไปด้วยหัวใจของคนไทยเมื่อเดินไปตามริมคลองก็พบกับพนักงานชาวไทยคนหนึ่งซึ่งเป็นชายหนุ่มที่กำลังทำความสะอาดอาคารอยู่วินเซนต์เข้าไปทักทายขอโทษนะครับพนักงานหันมาครับมีอะไรให้ช่วยไหมครับคุณทำงานที่นี่ คุณรู้สึกภูมิใจไหมครับคำถามที่กระทันหันทำให้พนักงานแปลกใจเล็กน้อยแต่เขาก็ยิ้มแล้วตอบทันทีครับผมภูมิใจมากครับทำไมเหรอครับงานของเราคือการถ่ายทอดวัฒนธรรมดัตช์ให้คนไทยได้รู้จักเขาพูดต่อด้วยสีหน้าจริงจังการที่แขกชาวไทยและชาวดัตช์มาที่นี่แล้วมีความสุขนั่นคือรางวัลที่ดีที่สุดแล้วครับวินเซนต์รู้สึกอบอุ่นในหัวใจขอบคุณนะครับเขาโค้งคำนับอย่างสุดซึ้งผมขอขอบคุณการทำงานของพวกคุณจากใจจริงพนักงานยิ้มอย่างเขินๆไม่เป็นไรครับเราก็แค่ทำในสิ่งที่ควรทำวินเซนต์และเอเลนาเดินต่อไปแล้วก็ เห็นพนักงานอีกคนกำลังจัดสวนอยู่เป็นหญิงสูงวัยวินเซนต์เข้าไปทักทายอีกครั้งขอโทษนะครับหญิงสูงวัยเงยหน้าขึ้นค่ะ สวนดอกไม้นี้ก็เป็นแบบดัตช์ใช่ไหมครับใช่ค่ะหญิงสูงวัยตอบอย่างมีความสุขการจัดวางทิวลิปอ้างอิงมาจากสวนแบบดั้งเดิมของเนเธอร์แลนด์ค่ะเธอลูบดอกไม้เบาๆแล้วพูดต่อพอถึงฤดูใบไม้ผลิจะมีทิวลิปบานสะพรั่งกว่าล้านดอกเลยนะคะ1 ล้านดอกวินเซนต์ตกใจต้องดูแลดอกไม้มากมายขนาดนี้ทุกปีเลยเหรอครับใช่ค่ะถึงจะเหนื่อยแต่ก็หวังว่าจะทำให้แขกชาวดัตช์มีความสุขรอยยิ้มของเธอเต็มไปด้วยความสุขอย่างแท้จริงฉันไม่เคยไปเนเธอร์แลนด์เลยสักครั้งแต่การทำงานที่นี่ทำให้ฉันรักเนเธอร์แลนด์มากเลยค่ะขอบคุณ ขอบคุณจริงๆครับ ทั้งสองหาที่เงียบๆนั่งลงบนม้านั่งอีกครั้งวินเซนต์หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาเปิดกลุ่มแชทกับเพื่อนสถาปนิกข้อความเสียดสีที่เขาส่งไปเมื่อครู่ยังคงอยู่เขาลบข้อความนั้นทิ้งแล้วเริ่มพิมพ์ข้อความใหม่ถึงทุกคน วันนี้ผมได้พบกับประสบการณ์ที่น่าละอายที่สุดในชีวิตผมเคยคิดว่าสถานที่แห่งนี้ในประเทศไทยเป็นของเลียนแบบราคาถูกแต่มันผิดถนัดเขาแนบรูปถ่ายของพระราชวังไปด้วยที่นี่ วัฒนธรรมที่เราทำหายไปได้รับการอนุรักษ์ไว้อย่างสมบูรณ์แบบคนไทย รักเนเธอร์แลนด์มากกว่าพวกเราเสียอีกหลังจากส่งข้อความไปก็มีข้อความตอบกลับมาทันที จริงเหรอไม่น่าเชื่อเลยส่งรูปมาอีกสิวินเซนต์ทยอยส่งรูปที่ถ่ายในบริเวณนั้นไปทั้งอาคารอิฐแดงประตูระบายน้ำคลองการตกแต่งภายในพระราชวังและยังเล่าเรื่องการแก้ไขความคลาดเคลื่อน2 มิลลิเมตรให้ฟังด้วยเพื่อนๆของเขาต่างก็แสดงความประหลาดใจและประทับใจนี่มันของจริงนี่นาจิตวิญญาณช่างฝีมือของคนไทยเป็นของจริงฉันก็อยากไปบ้างข้อความหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสายวินเซนต์พูดกับเอเลนาพอกลับถึงเนเธอร์แลนด์ผมจะไปบอกทุก คนบอกอะไรเหรอบอกถึงความงดงามของประเทศที่ชื่อว่าประเทศไทยเขาพูดด้วยสีหน้าจริงจังและ ความสำคัญของการอนุรักษ์วัฒนธรรมคุณเปลี่ยนไปนะเอเลน่ายิ้มผมเปลี่ยนไปวินเซนต์ก็ยิ้มเช่นกันวันนี้ ผมได้เรียนรู้บทเรียนที่สำคัญจากประเทศไทยนั่นคือการอนุรักษ์วัฒนธรรมไม่ใช่แค่การหวนนึกถึงอดีตแต่คือการเก็บรักษามันไว้เพื่อผู้คนที่จะมีชีวิตอยู่ในอนาคตเขามองไปรอบๆเราเคยคิดว่าการทิ้งอดีตไปคือความก้าวหน้าแต่คนไทยไม่เหมือนกันพวกเขาหวงแหนอดีตและในขณะเดียวกันก็สร้างอนาคตไปด้วยแสงอาทิตย์ยามเย็นสาดส่องอาคารอิฐแดงทิวทัศน์นั้นราวกับเป็นยามเย็นที่เนเธอร์แลนด์วินเซนต์ลุกขึ้นยืนจับมือเอเลนาไปกันเถอะเดินดูอีกหน่อย ทั้งสองจับมือกันแล้วก้าวเดินไปอีกครั้งท่ามกลางแสงอาทิตย์ยามเย็นระ หางของทั้งสองกลมกลืนไปกับทิวทัศน์ของเมืองดัตช์ วินเซนต์และเอเลนากลับถึงโรงแรมคืนนั้นวินเซนต์นั่งอยู่บนเตียงเปิดโน้ตบุ๊กเขามีบล็อกเกี่ยวกับสถาปัตยกรรมเขาเริ่มเขียนเล่าประสบการณ์ในวันนี้ลงไปวันนี้ ที่ประเทศไทย ผมได้ค้นพบบ้านเกิดของผมอีกครั้งที่นี่ไม่ใช่แค่สวนสนุกแต่มันคือการอนุรักษ์วัฒนธรรมคือของขวัญสำหรับอนาคตนิ้วของเขาเคลื่อนไหวบนคีย์บอร์ดผมอยากจะขอบคุณคนไทยขอบคุณที่ยังคงปกป้องสิ่งที่เราทำหายไปเช้าวันรุ่งขึ้นบทความในบล็อกของวินเซนต์กลายเป็นกระแสในเนเธอร์แลนด์ถูกแชร์ต่อในโซเชียลมีเดียชาวดัตช์จำนวนมากแสดงความสนใจมีที่แบบนั้นอยู่จริงๆเหรอฉันก็อยากไปดูบ้างประทับใจในความเคารพต่อวัฒนธรรมของคนไทยมีความคิดเห็นมากกว่า100ข้อความในนั้นยังมีเสียงจากชาวดัตช์ที่เคยไปมาแล้วจอห์น อิงยิงด้วยฉันก็ร้องไห้เหมือนกัน ถนนที่เคยเดินกับคุณปู่ที่เสียไปแล้วอยู่ที่นั่นการได้ไปประเทศไทยมันดีจริงๆหลายเดือนต่อมาวินเซนต์ได้บรรยายในสมาคมสถาปนิกแห่งเนเธอร์แลนด์หัวข้อคือความหมายของการอนุรักษ์วัฒนธรรมเขาฉายภาพถ่ายของสถานที่ในเขาใหญ่ให้ผู้ฟังดูนี่คือสิ่งที่ประเทศไทยสอนเราเขาเล่าว่าวัฒนธรรมจะสืบต่อไปได้ก็เพราะมีการปกป้องรักษาและการปกป้องวัฒนธรรมไม่ใช่หน้าที่ของคนในชาตินั้นเพียงอย่างเดียวทั้งห้องประชุมเงียบกริบคนไทยเคารพวัฒนธรรมของชาติอื่นและพยายามที่จะส่งต่อมันไปสู่อนาคตแต่พวกเรา แม้แต่วัฒนธรรมของตัวเองก็ยังไม่สามารถปกป้องไว้ได้อย่างสมบูรณ์คำพูดของวินเซนต์สะเทือนใจสถาปนิกหลายคนหลังจากนั้นจำนวนชาวดัตช์ที่เดินทางมายังเขาใหญ่ก็เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วหลายคนหลั่งน้ำตาให้กับทิวทัศน์บ้านเกิดที่สูญหายไปหญิงชราคนหนึ่งกล่าวว่าถนนที่เคยเดินกับสามีอยู่ที่นี่รู้สึกเหมือนได้ย้อนกลับไปในตอนนั้นอีกครั้งชายอีกคนกล่าวว่าประทับใจในน้ำใจของคนไทยประเทศที่รักวัฒนธรรมของชาติอื่นมากขนาดนี้หาที่ไหนในโลกไม่ได้อีกแล้ว หลังจากนั้นวินเซนต์เองก็ได้เดินทางมายังเขาใหญ่อีกหลายครั้งทุกครั้งที่มาก็มีการค้นพบใหม่ๆ และมักจะประทับใจในความทุ่มเทของทีมงานชาวไทย เสมอวัฒนธรรมการจำลองของไทย ไม่ใช่แค่การลอกเลียนแบบ แต่คือความเคารพอย่างสุดซึ้งต่อวัฒนธรรมที่สูญหายไป และคือความรับผิดชอบต่ออนาคตที่แห่งนี้เปรียบเสมือนสะพานทางวัฒนธรรมที่เชื่อมโยง อดีตปัจจุบันและอนาคตเข้าไว้ด้วยกันผ่านการอนุรักษ์ทิวทัศน์ของเนเธอร์แลนด์ไว้อย่างสมบูรณ์แบบวันนี้ที่เขาใหญ่ก็ยังคงต้อนรับผู้มาเยือนมากมายทั้งคนไทยและชาวต่างชาติทุกคนต่างเพลิดเพลิน กับทิวทัศน์ที่สวยงามและสัมผัสได้ถึงความเคารพต่อวัฒนธรรมของคนไทยที่อยู่เบื้องหลังท่านผู้ชมล่ะครับ ท่านรู้สึกภูมิใจในทัศนคติเช่นนี้ของคนไทยหรือไม่ โปรดลองคิดทบทวนถึงความสำคัญของการอนุรักษ์วัฒนธรรมอีกครั้งสถานที่แห่งนี้ได้แสดงคำตอบนั้นให้เราเห็นแล้วสำหรับวันนี้เรื่องราวของเราก็จบลงเพียงเท่านี้ โปรดแสดงความคิดเห็นและความรู้สึกของท่านในช่องคอมเมนต์และอย่าลืมกดติดตามและกดไลค์ช่องของเราแล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปสวัสดีครับ